แพทเผยภาพอบอุ่นเรซซิ่งอุ้มน้องมีความสุขได้เป็นพี่กับเขาแล้วนะ อยากมีน้องมานานสมใจเรซซิ่งลูกแม่แพทยิ้มมีความสุขอุ้มทารกน้อยใบหน้ายิ้มอบอุ่นมากๆแพท ณปภากับน้องเรซซิ่งคู่แม่ลูกสุดเลิฟตอนนี้น้องเรซซิ่งโตขึ้นเรื่อยๆแม่แพทพาไปทำกิจกรรมมากมายโดยเฉพาะการไปขี่ม้าที่เรซซิ่งชอบมากๆเลยได้เห็นคลิปทั้งแม่ทั้งลูกไปขี่ม้าอยู่บ่อยๆแถมไปเที่ยวไปทำงานด้วยกันไม่รู้ว่าแม่ติดลูกหรือลูกติดแม่กันแน่สองแม่ลูกคู่นี้อบอุ่นมากๆเรซซิ่งอยากมีน้องมานานล่าสุดแพทโพสต์ภาพรัวๆลงโซเชียลสุดละมุนเรซซิ่งลูกชายอุ้มทารกน้อยใบหน้ายิ้มเปี่ยมสุขมากๆพร้อมเผยด้วยว่า เรซลูกหนูดูมีความสุขมากเลยได้เป็นพี่กับเขาแล้วนะ ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักและละมุนสุดๆโดยกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีแล้วก็มีบางคอมเมนต์ที่ว่าละมุนไม่ไหวเรซโอ้ยน่ารักละมุนมากแม่อ่อนโยนจังเลยเรซดูมีความสุขจริงๆเป็นต้น